ครับสรรหาแต่แดกวันนี้เรามางมหอยกาบแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเมนูอะไรลองไปดูกันนะครับ ตอนแรก เดี๋ยวก็จะพริกใส่ไปนะครับ ให้มันคายดินนะครับ ครับเดี๋ยวเราแช่พอให้ ได้คายดินสักหน่อยเดี๋ยวก็จะไป ต้มเลยนะครับ อันนี้เรางมจากแม่น้ำ จากป่าสักนะครับข้างบ้านเราเอง มีทั้งหอยกาบ แล้วก็ หอยทราย ก็ผสมผสมกันไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ เป็นวิธีการต้มนะครับ ครับถ้าถามว่างมจากที่ไหนก็นี่ครับ งมตามท่าน้ำต่างๆเนี่ยนะครับ แต่หากินยากไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับมันไม่ค่อย ชุ่มเหมือนแต่ก่อน หายากจริง ครับตอนแรกตั้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยครับ
นี่มัน อ้าปาก อีก
ครับระหว่างรอน้ำเดือดเราก็มาตามน้ำจิ้มครับเหมือนเดิมครับพริกกระเทียม ครับก็ตามพริกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะใส่ น้ำตาลผงชูรสมะนาวแล้วก็น้ำปลาลงไปก็เป็นเสร็จครับ ครับก็น้ำจิ้มเป็นเสร็จครับ ครับน้ำเดือดก็จะตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ หลังจากนั้นก็ จะใส่หอยตามลงไปครับ ครับแล้วก็ จะใส่หอยลงไปเลยนะครับ ง่ายๆ ใส่ทั้งหมดเลยครับ หอยกาบหอย ขวานหอย เขาจะเรียกอะไรอ่ะ แต่ภาษาท้องถิ่นไม่เหมือนกันนะครับ หอยตะลงตลับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับเดี๋ยวก็รอเดือดหอยสุกก็เป็นเสร็จครับง่ายๆ ครับพอ เดือดแล้วก็ จะเอาลงนะครับ ก็วันนี้จะลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย ใช้เตาถ่าน มาดูครับหน้าตาเป็นไง ครับก็เป็นเสร็จร้อยครับ ต้มหอยตลับ หอยขวาน หอยกาบง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองทำตามดูครับ รับรองอร่อยชัวร์